สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ช่องของเราก็จะมา พูดถึงข่าวคราวในแวดวงบันเทิงเกาหลีเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยซึ่งก็คือข่าวการต่อสัญญาของ Blackpink นั่นเองนะคะซึ่งทาง วาย จี เนี่ย ก็เหมือนกับว่ายังไม่ได้ออกมาแถลงการยืนยัน อะไรมากมายนะคะหลังจากที่เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ย วาย จี เนี่ยพยายามประโคมข่าวเรื่องของลิซ่าที่ไม่ต่อสัญญานะคะทำให้แบบ มีทัวร์แบบบางส่วนแบบเป็นทัวร์จากคนเกาหลีนะคะมาลงแบบ อารมณ์นะคะที่ลิซ่าอย่างหนักมาตลอดหลายเดือนเลยค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะก็เลยทำให้นะคะ มีกระแสข่าวกันไปต่างๆนานาค่ะว่า วาย จี เนี่ยนะคะได้รับการต่อสัญญาจากใครบ้างหรือยังในวง Blackpink นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะก็มีข่าวลือออกมาว่าคนที่ต่อสัญญากับ วาย จี เนี่ยน่าจะมีเพียงโรเซ่คนเดียวซึ่งก็เชื่อถือได้ไหมเราก็ยังไม่แน่ใจนะคะเพราะยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากค่าย วาย จี นั่นเองนะคะคราวนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยนะคะ ข่าวอัปเดตเลยก็คือลิซ่าเนี่ยได้ ออกมาโพสต์ใน โซเชียลมีเดียส่วนตัวนะคะมาขอบคุณเหล่าบรรดาแฟนคลับ Blink จากทั่วโลกนะคะว่าเธอเนี่ยขอบคุณ Blink ที่ทำให้การทัวร์คอนเสิร์ตนะคะของพวกเธอทั้งสี่คนเนี่ยมีความสุขที่สุดแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นชีวิตนะคะที่น่าจดจำในช่วงหนึ่งของชีวิตเลยซึ่งนะคะตอนนี้เนี่ย ความเคลื่อนไหวก็ยังไม่มีอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการต่อสัญญาค่ะแล้วคราวนี้เนี่ยนะคะมีการคาดการณ์ ออกมาจากนะคะ All K-pop ค่ะของทางเกาหลีนะคะเป็นข่าวของเกาหลีค่ะออกมาคาดการณ์เฉยๆนะคะว่าลิซ่าเนี่ยน่าจะย้ายค่ายนะคะแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่ลิซ่าเนี่ยน่าจะไปอยู่กับนะคะค่าย Universal Music Group นะคะส่วนจีซูค่ะก็น่าจะไปบุกเส้นทางสายการแสดงนะคะโดยคาดว่ามีข่าวลือมานะคะว่าจีซูเนี่ยอาจจะไปอยู่กับค่าย เอส เอ็ม Entertainment ค่ะ ส่วนเจนนี่นะคะก็น่าจะไปอยู่ค่ายนะคะ HYBE Label ซึ่งเป็นค่ายเดียวกับ บี ที เอส แล้วก็ New Jeans นะคะ คราวนี้เนี่ยพอข่าวพวกนี้ออกไปเกี่ยวกับการไม่ต่อสัญญาครบทั้งสี่คนเนี่ยก็เลยทำให้หุ้นของ วาย จี เนี่ยดิ่งลงเหวสุดๆเลยนะคะในรอบแบบเป็นแบบประวัติศาสตร์เลยล่ะค่ะทั้งนะคะร่วงนะคะร่วงแล้วร่วงอีกรอบที่หนึ่งมีข่าวของการไม่ต่อสัญญาของ Blackpink ร่วงไปถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นค่ะพอมีข่าวลิซ่าไม่ต่อในรอบสองอีกก็ร่วงลงมาอีกเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เรียกได้ว่า ทำให้นะคะหุ้นของ วาย จี แล้วก็ผู้ถือหุ้นเนี่ยนะคะต่างมา เรียกได้ว่าอยากให้ วาย จี นะคะทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคะคนที่ถือหุ้นอยู่ก็คือเกิดความไม่ไว้วางใจค่ะแล้วก็รู้สึก แบบอกสั่นขวัญแขวนกันอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งมีข่าวลือออกมานะคะว่าลิซ่าเนี่ยนะคะปฏิเสธการต่อสัญญากับค่าย วาย จี ซึ่งเป็นเงินถึงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนะคะหรือ ห้าสิบพัน ล้านวอน โดยที่ เรียกได้ว่า เป็นเงินจำนวนมหาศาลเลยนะคะแต่ก็เทียบไม่ได้กับสิ่งที่ลิซ่าทำให้กับแบรนด์ลิซ่าทำให้กับค่าย วาย จี ในตลอดนะคะระยะเวลาที่พวกเธอเนี่ยได้อยู่กับค่าย วาย จี มานะคะไม่ว่าจะเป็นการเป็น brand ambassador นะคะให้กับแบรนด์สินค้าต่างๆค่ะอย่างเช่น Celine นะคะแค่แบรนด์เดียวเท่านั้นค่ะรู้หรือเปล่าคะว่าลิซ่าเนี่ยทำเงินให้กับ วาย จี มากถึง สองพันแปดร้อย ล้านบาทนะคะซึ่งก็เรียกได้ว่าไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะแค่ไปใส่เสื้อผ้าแล้วก็ เรียกได้ว่าไปเฉิดฉายความสวยความออร่าของเธอนะคะให้กับเหล่าบรรดา เขาเรียกว่าผู้ที่ชื่นชอบในแบรนด์ซีลีนนะคะแค่นี้เองค่ะก็สามารถทำ เงินมหาศาลให้กับค่ายได้นะคะแล้วด้วยความที่น้องเนี่ยเป็นลิซ่าเนี่ยนะคะเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยนะคะมีกริยามารยาทนิสัยใจคอที่น่ารักงดงามสุดๆเลยค่ะไม่ว่าลิซ่าจะไปอยู่ที่ไหนนะคะคนทั่วโลกก็ชื่นชมแล้วก็เห็นถึงความน่ารักของเธอนะคะก็เลยทำให้ แบรนด์ต่างๆทั่วโลกเนี่ยอยากจะได้เธอไปเป็น brand ambassador นะคะ เรียกได้ว่ากว่าที่ลิซ่าจะมาอยู่ตรงจุดนี้ได้นะคะก็เธอก็ผ่านอะไรมาเยอะมากๆเลยนะคะน้องผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการ โดนเหยียดนะคะจากคนที่แบบบางกลุ่มค่ะนะคะจากคนเกาหลีบางกลุ่มอะไรแบบนี้ซึ่งก็เคยมีข่าวออกมานะคะหรือเป็นแฟนคลับที่แอนตี้เธออะไรแบบนี้ค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยลิซ่านะคะก็ผ่านเรื่องราวดราม่าต่างๆมาได้ด้วยความสวยสดงดงามนะคะจนทำให้คนทั่วโลกเนี่ยหลงรักในความงดงามความอ่อนน้อมความ ความมีน้ำใจแล้วก็ความกตัญญูของเธอนะคะทำให้ ลิซ่าเนี่ยเป็นที่รักของคนทั่วโลกเลยล่ะค่ะ นะคะแล้วก็ยังทำลายสถิตินะคะ Guinness World Record มาหลายสถิติเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็น Queen of Dance นะคะ ตัวจริงเสียงจริงเป็น Soft Power ของประเทศไทยเลยล่ะค่ะก็ถึงแม้นะคะตอนนี้เนี่ยทางค่าย วาย จี ยังจะไม่ได้ประกาศนะคะเป็นทางการอะไรแบบนี้ค่ะแต่ก็ แฟนคลับส่วนใหญ่นะคะทั่วโลกก็ต่างเฝ้ารอคอยการแถลงการของค่าย วาย จี แล้วก็ค่ายอื่นๆที่เข้ามาทำการเสนอสัญญาให้กับเหล่านะคะบรรดาสาวสวยทั้งสี่ของวง Blackpink นะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานของทั้งสี่สาวด้วยไม่ว่าทั้งสี่สาวเนี่ยจะแยกกันไปอยู่แล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันหรือว่าจะต่อสัญญาหรือไม่นะคะพวกเราชาว Blink แล้วก็แฟนคลับทั่วโลกก็พร้อมที่จะสนับสนุน ลิซ่าแล้วก็ Blackpink ไปตลอดกาลนะคะสำหรับวันนี้ช่องของเราเดี๋ยวจะมีอะไรเดี๋ยวจะมา